คนแรกน้องพีครับผมยี่สิบสี่ถูกไม่ถูกของภูมิหกสิบสี่ถูกไม่ถูกของพีเตอร์นะครับสิบสามถูกไม่ถูกครับและพี่เฟิร์นสิบสามนะครับถูกไม่ถูกคำตอบคือ
ร้อยแปดไลค์
วันนี้นะคะเรามากับวิชาคณิตศาสตร์อีกแล้ว เอาล่ะน้องๆทางบ้านพร้อมกันหรือเปล่าคะวันนี้พี่เฟิร์นอยากให้ทุกคนนะทำโจทย์เลขตามที่คุณครูบอกนะแล้วก็คอมเมนต์ด้านล่างมาเลยแล้วก็อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะอ่ะไปเริ่มทำข้อสอบวิชาคณิตศาสตร์กันเลยค่ะทุกคน
นักเรียน วันนี้เราจะทำแบบทดสอบก่อนสอบปลายภาคกันพร้อมกันไหมครับเดี๋ยวเรามาทำแบบทดสอบเลขกันสามโจทย์คณิตต้องคิดเร็วใครคิดได้นะครับทางบ้านนะตามมาด้วยกันเอาโจทย์แรกมาเลยในวงเล็บเขียนตามนะครับ
วงเล็บนี่ป่ะครับ
ไม่ใช่อันนั้นเล็บเรา
อ๋อ ถามเลยไงวะ
โอ้ลูกปุ่มอย่างนี้นะ
อ่า
อ่าแล้วใช้อันนี้ไปเออ
ไม่ใช่ละครู
วงเล็บเปิดนะครับโจทย์แรกสิบห้าบวกสิบสามวงเล็บปิด ลบกับสี่ เท่ากับเท่าไหร่มีเวลาให้
เอาใหม่ได้ไหม
เอาใหม่เอาใหม่อีกรอบนะ
โหขอบคุณมากพีทจะบอกพอดีเลย
วงเล็บเปิดสิบห้าบวกสิบสามวงเล็บปิด และลบกับสี่เท่ากับเท่าไหร่ทางบ้านช่วยคิดกันครับโจทย์นี้ไม่ยากไม่ง่ายครับกลางๆครับผมให้เวลาสิบห้าวินาทีครับผมเริ่มครับ
เสร็จแล้วครับผม
อ่าเสร็จแล้ววางไว้อ่า
เก้าแปดเจ็ดหกห้าสี่สามสองหนึ่ง
เรามาดูคำตอบของแต่ละคนกันเลยครับผมใครเสร็จแล้วยกมือ ใครก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นักเรียนเจนมาหรือเปล่าครับ
นักเรียนเจน
เก่งมากครูผีหลอกนะ
เป็นไปไม่ได้นักเรียนเจน ได้จากเราไปตอนม สี่ แล้วไปต่อที่โรงเรียนอื่น คนแรกน้องพีครับผมสิบห้าบวกสิบสามในวงเล็บได้เท่าไหร่ยี่สิบแปดลบกับสี่แสดงว่าทำในวงเล็บก่อนถูกไม่ถูกยี่สิบสี่ของพีเตอร์นะครับในวงเล็บสิบห้าบวกสิบสามได้ยี่สิบแปด ลบกับสี่ได้เท่ากับยี่สิบสี่ถูกไม่ถูกของภูมิไม่รู้ว่าได้เท่าไหร่สุดท้ายได้ยี่สิบสี่ถูกไม่ถูกสุดท้ายพี่เฟิร์นถูกไม่ถูกยี่สิบสี่เหมือนกันโอเคคำตอบคือยี่สิบสี่
ครูดีใจกว่าเด็กแล้วค่ะ
เอาเหรอ ข้อนี้โจทย์คือทุกคนทางบ้านนะครับเตรียมจดโจทย์แล้วตามมาเลย ในวงเล็บ แปดคูณแปด วงเล็บปิด บวกหนึ่งร้อยยี่สิบแปดลบหนึ่งร้อยยี่สิบแปดเท่ากับเท่าไหร่ครับสิบห้าวินาทีครับผม
ผมนอนรอนะ
สิบ สิบสอง สิบ
เดี๋ยวครูนับ
เก้า
ครูนับอะไร
แปด
เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งครับผม
สองคนข้างหน้ายังไม่เสร็จนะฮะ
อ่ะให้เวลาไหม
ให้เวลาเพิ่มไหมสองคนข้างหลัง
ให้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 
อ้าวโอเคให้เพิ่มอีกสิบห้าวิไปครับโจทย์เริ่มยากขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นอาจจะต้องใช้เวลาเพิ่มนะฮะ สำหรับสองคนข้างหลังนะครับเขาซ้ำชั้นมานะ <laughs> ไม่ต้องตกใจทำไมเขาโตจังมาดูคำตอบกันครับผมแปดคูณแปด บวกหนึ่งร้อยยี่สิบแปดลบหนึ่งร้อยยี่สิบแปดเท่ากับหกสิบสี่ถูกไหมฮะอ่าลองดูนะถูกไม่ถูกหกสิบสี่ถูกไม่ถูกสิบถูกไม่ถูกหกสิบสี่ถูกไม่ถูกอ้าวโอเค เรามาดูกันคิดไปพร้อมๆกันนะครับผม ในวงเล็บนะครับแปดคูณแปดเท่ากับ
หกสิบสี่ค่ะครู
หกสิบสี่นะครับหกสิบสี่นะครับเราทำวงเล็บให้จบและบวกตัวหน้าไปเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบแปด บวกกับหนึ่งร้อยยี่สิบแปดเสร็จปุ๊บลบกับหนึ่งร้อยยี่สิบแปด เท่ากับไอ้ตัวเนี้ยเป็นศูนย์เพราะฉะนั้นเอาคำตอบตัวนี้มาตอบได้เลยเป็นหกสิบสี่คะแนนไม่ใช่ หกสิบสี่ เย้ ข้อที่สามทุกคนพร้อมไหม ไปเลยครับผมโจทย์นะครับ วงเล็บเปิด สามสิบสองบวกหกสิบสี่ วงเล็บปิดลบกับกลุ่มที่สองนะครับ วงเล็บเปิด หนึ่งร้อยแปดลบสิบหก วงเล็บปิดบวกเก้า
เหรอยังไม่จบเหรอ
ยังไม่จบครับบวกเก้าเท่ากับเท่าไหร่ครับเราจะเพิ่มเวลาให้อย่างที่เตอร์บอกนะฮะเป็นสามสิบวินาทีนะครับผม จับเวลาเริ่มทำเลยครับ
บวกเก้าหรือลบ
บวกเก้า
ทางบ้านนะครับเราทำไปด้วยนะครับดูซิว่าเราจะคิดเร็วได้ไหมเหลืออีกยี่สิบวินาทีเท่านั้น
ครูขนาดเนี้ยมันไม่น่าจะคิดเร็วได้นะมันยากนะครู
เหลืออีกสิบห้าวินาที
ไม่รู้ทุกคนเคยเจอป่ะครูชอบออกข้อสอบที่ครูไม่เคยสอนเลยทุกคน
ห้าวินาทีสุดท้าย
สี่ สามสองหนึ่ง
ขอตรวจคนเล็กก่อนนี่คนเเล็ก ได้ สิบสามครับผม สิบสามถูกไม่ถูกดูพี่คนคนรองมานะฮะ คำตอบคือสิบสามถูกไม่ถูกครับ พี่ ภูมินะครับ หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดนี่คือตอบสุดท้ายใช่ไหมครับ หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดครับ
เป็นพี่เต๋าครับสมชาย
โปรดอย่าปล่อยมือฉัน
คำตอบเพลงไข่วันนี้และพี่เฟิร์นสิบสามนะครับโอเคคำตอบที่ถูกต้องคือ สิบสามคะแนน สิบสามคะแนนที่ไหนครับ สิบสามเฉยๆอ่ะโอเค
แล้วผมเอามาจากไหนวะเนี่ย อ๋อ ลืมลบ ลืมลืมลืมเอาเก้าสิบหกมาลบนี่
ผ้าเช็ดตัวอะไรนะครับ อ๋อเก้าสิบหกฟังเป็นลืมเอาผ้าเช็ดตัวมาลบอันนี้และข้อสุดท้ายข้อนี้ยากหน่อย โจทย์คือ มีนกอยู่สามตัวเกาะอยู่ที่สายไฟหน้าบ้านนะครับผม
ทำไมมันก่อสายไฟอะครับ
อ้าว มันเมื่อยมั้ง มีนายพรานหนึ่งคนยิงปืนขึ้นฟ้าหนึ่งนัด นกเหลือกี่ตัวครับ ตรงนี้เสร็จแล้วนะครับทุกคนคิดตามกันนะครับ นกเหลือกี่ตัวครับยิงขึ้นฟ้าหนึ่งนัดนะครับนกเหลือกี่ตัวครับอ่าพี่เฟิร์นครับโอ้โห บอกเลยตอบไม่ตรงกันทั้งคน เอาโอเคเตอร์ตอบว่าเหลือสองตัว น้องพีทตอบว่าเหลือสองตัวพี่ภูมิตอบเหลือ สามตัวใครแทงตูดกูครับเนี่ย
ครูเอามือมาชนตู
อ๋อ และพี่เฟิร์น
ในทางยิงไม่โดนค่ะ
สามตัว คำตอบคือ นายพรานยิงขึ้นฟ้านกไม่เหลือเลยครับผม
อ้าวทำไมล่ะครู
ทำไมอ่ะนกวิ่งหนีค่ะ
นกบินหนีดิครับ
นกป้าหนูหูหนวกเหลืออยู่สามตัว
หัว
ครู
นกมันเมื่อย
ไม่มีใครตอบถูกเลย ฮะ
พวกคนมาก่อน
กด เปิดคะแนนก่อนเกรดมีอยู่ด้วยกันสี่ข้อเต็มสี่ได้เกรดสี่ใครได้เต็มหมดนะซึ่งไม่มีครับทุกคนไม่มีใครเต็มครับผมคนแรกครับ น้องเตอร์ครับผม สามคะแนนครับผมโอเบอร์ โอเบอร์เฟิร์น สามคะแนนครับผม น้องพีช สามคะแนนครับผมโอเบอร์ครับ และพี่ภูมิครับผม ลบหนึ่งคะแนนครับผม
ลบหนึ่งอ่ะครู
ล้อเล่นพี่ภูมิตบมือให้เขาหน่อยสองคะแนน เดี๋ยวเราไปเจอวิชาถัดไปถ้าใครพร้อมเล่นตามมาเลยอ้าวกดไลค์กด subscribe นะครับหนึ่งร้อยแปดไลค์นะครับแล้วอย่าไปเจอคลิปหน้าไปครับผม